หันไปตรงนี้เออโบกมือดิโบกมือดิ หัน <laughs> ไอ้มานี่ดิไอ้เนี่ยมานี่ดิหันหันชี้นี่ชี้อยู่ข้างหน้านี่ชี้อยู่ข้างหน้า เออหันเข้าหากล้องเนี่ยโบกมือฮัลโหล
กล้องอยู่ไหนอ่ะ
กล้องอยู่นี่ชี้อยู่มือชี้อยู่ตรงนี้ตรงตรง
อ๋อต้องอยู่เนี่ยนะ
เออฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ชูนิ้วกลางไม่ได้รับไม่ได้
ชี้ได้ก็โดนแบนอ่ะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เนี่ยอ่ะอาปาก เป็นกล้วย แฮก
อะไร
แฮกกินกล้วยเปล่า
นะกินได้ด้วยเหรอ
อย่าพาไปแกล้งคนนี้ดีกว่าปะเอาหนุ่ม FiveM มะเมื่อกี้ก่อนอาจจะหนุ่ม FiveM ไม่ใช่เหรอไม่รู้ใช่เปล่ามานี่มาดิมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิแฮกดู
กด X X ตัวไหนวะ
เออนี่ไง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 
นี่นี่ไงนี่ลุมลูกไหมลุมลูกเลยไหมเอาเลยไหม ลุมลูกเลยไหมไอ้อกแตกไปเลย
แล้วนี่ไปเอาเสื้อปุ๋ยใครมาทำไมเขา
เฮ้ยใครพูดอะ
เฮ้ยเขาอุ้มกูอ่ะ
อุ้มไหมอะอุ้มไหม
เฮ้ยตัวไรอ่ะ
นี่ดูดิเขาเห็นพวกเราเป็นของแปลกปลอม ลุมลูกแม่งดิ
แก๊งเมย์
อ๋อนี่นี่นี่เขามาอยู่นี่ อ๋อสวัสดี
เล่นไงเนี่ย
สวัสดี
อะไรเนี่ย
หล่อมีมาก
ทำไมเราเตี้ยเลย
ลุม report ไหม
ลุมเราทำไมเนี่ย
ลุมลุมลูกไหมลุมลูก
ขอโทษนะเพื่อนอาร์ตขอลุม report นะเราไม่ชอบว่ะหล่อเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเย็บปาก
เรียบร้อย
หน่อย เด็กน้อยทั้งสองคนกินกล้วยด้วยไม่กิน
เดี๋ยวลองลองหนกันนี่นี่แล้วดูดิดูเห็นปะยืนนี่ปะยืน
อะไรอีกเนี่ยอะไรเนี่ย
ไหนวะ
สวัสดีสวัสดีว่าไง
สวัสดีสวัสดีว่าไง
พี่มีกล้วยเปล่า
พูดว่าอะไรเดี๋ยวมีครับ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 
โชว์หน่อย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หนีไปเลย
อุ้ย ใหญ่อยู่เด้ แปลกๆวะเฮ้ยมันดูแปลกๆ
กลัวกล้วยอ่ะ จับแบบ
กลัวกล้วยวิ่งหนีเลยอ่ะ
เออ
กลัวกล้วย
คนนี้คนนี้ กล้วยแม่แม่
โอ้ย
จ๋า
อะไรเนี่ย
หนีทำไมอ่ะ
เขาไม่ชอบกล้วยอ่ะเขากลัวกันอ่ะ
ไปไหน
หนีลงน้ำแล้ว
เอ้า กลัวกล้วยเหรอ โหล
สระหัวเหรอ
มันเอาเบ็ดไงไม่ได้
อืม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 
เป็น
เฮ้ยแมวเอ้า
พี่เมฆมาคุยกับมันนี่นี่นี่
เฮ้ยคุยกันเลย
เฮียหน่อย
ได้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 
เฮียเฮียนั่งลงเฮียเฮียกดนั่ง
เออนั่งดิ
เขาจะเอากล้วยเฮีย
นั่นแหละ
ว่าไง
ดูแลเฮียเขาหน่อยดูแลเฮียเขาหน่อยนวดให้เขาหน่อยก็ได้
ได้เลย ได้เลยดูแลดูแลไง
ดูแลหลังให้
เอาหลังให้หลัง
อ่าคนนี้นวดหลัง
อ่าหลังอ่ะ
ทำไมมันเร็วจังวะ
บริการเต็มที่พี่บริการเต็มที่
เดี๋ยวครับบริการเต็มที่ครับบริการเต็มที่ครับ
จบแล้วไอ้โจ
ข้างหลังข้างหลัง
หลังนะพี่โด
มาละ
เฮ้ยนั่งยองด้วยหวะไม่ได้เป็นสาวเป็นแซ่นั่งยอง
ไม่ได้นั่งกูยืนเล่นอยู่ด้วยซ้ำ
นี่นั่งยองเงี้ยเนี่ยนั่งยองเงี้ย นั่งยอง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 อยู่นู่นอยู่นู่น
ไอ้ ใส่ชุดเมดเศร้า
เออไอ้ม่วงว่าอะไรแฮกมึงตั้งกัดตลอดเวลาแฮกเป็นอะไร
ผมนั่งเก้าอี้ไง
เออต่อยต่อยอืมอืมอืมขอถูหน่อยถูหน่อย เอาเปิดไมค์ไม่เปิดไมค์ด้วยนะพิมพ์ข้อความตัวเล็กนิดเดียว
ผมเป็นวิญญาณทำดิ
เฮ้
จบ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว The Fat
The Fat เขารูปเลย อืม
งุยน่ารัก
แกหัว
งุยน่ารักจังเลย วี อาร์ สามคนเลยอ่ะพี่ชาย
รูปเลยรูปเลยรูปเลย
เฮ้ยกล้วยกล้วย
เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้มันเด้าผมอะไอ้
ไหนไหนไหน
มันเด้าผมอะ
ใครวะ
ทำให้ดูหน่อย
มันเด้าผมอะ
ไหนไหน
ไอ้แมวตะเภานี่
เฮียไปทำตอนไหนวะ อ่าเอาเล็กกว่าไง อยากรู้เหรอ
อ๋อเล็กดอก คนนี้น่ารัก
เอ้ย เห็นปะ
อยู่ไหนอะอ๋อตัวประหลาดอะไรน่ะ
ไอ้ยาชีเปลือย
ชีเปลือย
ชีเปลือย
กูไม่มีชุดเหรอเฮ้ยปูเชีย
ไอ้แกว่าดูดิชีเปลือย
เชียโดนแบน
ลุมเลยลุมเลยเย้ เฮ้ยอย่าหนีดิวะ
เคี้ยวอร่อยเลย
เฮ้ย พี่ดูดิเขาจับหัวพวกเราเนี่ย
เหรอ
ใช่
อันนี้ไม่รู้แล้วต่อยอ่ะ
อันนี้คือเขาทำอะไรกัน
ได้ดิ
เขาน่าจะเล่น วี อาร์ หรือเปล่า
ทำไมเขาแพ้กล้วยกันหมดเลย
เนี่ยแพ้กล้วยยืนแพ้กล้วยเลยเนี่ยแพ้กล้วย เขาไม่อยู่หรอเขา เอฟ เค
ช่วยด้วยกูจมน้ำช่วยด้วย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ช่วยด้วยกูจมน้ำ
Oh no
ไปกิน
มึงบอกว่าอะไรนะแฮก
เอ้ย วานเลยใช่ไหม กล่าววานอ่ะ
กูเหวี่ยงเลย
เหวี่ยงเป็นกระบอง
ขอดูหน่อยหมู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  เนี่ยหมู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 ถ้าอยากได้ท่าเขาคิดว่าท่าเป็นอีโมดป่ะตรงกลางตรงกลาง
เขาเล่น วี อาร์
อ๋อเหรอ
รูปเลยรูปเลย
น่ารักว่ะ อุ้ยแล้วดูหน้าดิ
กิ้ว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 
เฮ้ย โคตรจะเท่ แล้วดูหน้าดิโอ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ย
อืมขอรูปเลยขอรูปหน่อย
เล่นหน้าไอ้เหี้ย
ขอรูปหน่อย
น่ารักว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราบอกให้น้องเราดูก่อนนะน้องเราโดนแบนไหม
เอา
แอลดู
อุ้ยฉลามฉลามฉลามนี่ตกได้ฉลามอย่างเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยดิ
เฮ้ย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  อะไรอ่ะ นี่เขาน่ารักอ่ะ เขาเขาลูบหัวด้วย
ลูกบอกลูก
ตบเลย
ลูกหัวด้วย
ลูกบอก
ไม่ใช่แมว
ลูกบอก
ลูกบอก
เรียบร้อย
เธอดูดิอันนี้อันนี้แก๊งแมวนวดเหรอ
นวดยังไงวะเนี่ย
นวดอะไร
ถ้านอนมันคือไหนอ่ะนวดนวดไหนดิอันนี้อันนี้อันนี้นวดนวดนวดพี่สาวหน่อยนวดพี่สาวหน่อย
ได้ดิ
ท่าสไลด์นอน
เออ เธอดูดิจริงนะจริง
น่ารักมากเลยอ่ะ
ข้าว
見つかれたこの恋愛は特別な宝物だったと未来はネガティブだ今ダンスダンスダンス僕たちは今だ。